สวัสดีทุกคนผม Keng Kero นะครับ และนี่คือรายการเรื่องน่ารู้ by Kero EP ที่ 22 แล้ว และเรื่องน่ารู้ในตอนนี้จะเป็นตอนเกี่ยวกับเมืองหลวงแห่งหนึ่งที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน และมีสิ่งล้ำค่ามากมายอยู่ในเมืองนี้ และเมืองนี้ครั้งหนึ่งเคยเป็นเมืองที่รุ่งเรืองมากๆ และเมืองนั้นก็คือกรุงโรม และในคลิปนี้ก็คือเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับกรุงโรม จะเป็นยังไงไปรับชมกันนะครับ กรุงโรมเป็นเมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุดของแคว้นลาซิโอในประเทศอิตาลี ตั้งอยู่ทางตอนกลางของประเทศ ในเขตตัวเมืองมีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ 2.5 ล้านคน ถ้ารวมเมืองโดยรอบจะมีประชากร 4 ล้านกว่าคน โดยมีจำนวนประชากรใกล้เคียงกับเมืองมิลานและนาโปลี นอกจากนี้กรุงโรมยังเป็นที่ตั้งของนครรัฐวาติกัน ประเทศที่เล็กที่สุดในโลก ซึ่งเป็นดินแดนประทับของพระสันตะปาปา แห่งศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกอีกด้วย หลังสิ้นสุดยุคกลาง กรุงโรมได้อยู่ภายใต้การปกครองของพระสันตะปาปา เช่น สมเด็จพระสันตะปาปาอเล็กซานเดอร์ที่ 6 และสมเด็จพระสันตะปาปาลีโอที่ 10 ผู้ซึ่งสร้างสรรค์ให้กรุงโรมกลายเป็นหนึ่งจุดศูนย์กลางของสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาในอิตาลีเช่นเดียวกันกับเมืองฟลอเรนซ์ในยุคสมัยดังกล่าว ได้มีการก่อสร้างมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์แบบที่เห็นในปัจจุบัน และมีมิเกลันเจโลได้วาดภาพปูนเปียกประดับภายในโบสถ์น้อยซิสทีน ศิลปินและสถาปนิกที่มีชื่อเสียง อย่างบรามันแบดินีและราฟาเอล ซึ่งพำนักอยู่ในกรุงโรมเป็นครั้งคราว ได้เป็นการช่วยสร้างสรรค์สถาปัตยกรรม แบบสมัยฟื้นฟู ศิลปวิทยา แบบบาโรกในกรุงโรมด้วยเช่นกัน กรุงโรมตั้งอยู่ในแคว้นลาซิโอทางตอนกลางของอิตาลี ริมฝั่งแม่น้ำไทเบอร์ นิคมแรกที่ตั้งขึ้นบนเนินเขา ที่หันหน้าไปทางบริเวณน้ำตื้น ด้านข้างเกาะไทเบอร์ ซึ่งเป็นบริเวณน้ำตื้นตามธรรมชาติเพียงแห่งเดียวตามลำน้ำในพื้นที่ นอกจากนี้กรุงโรมในยุคสมัยใหม่ ยังมีพื้นที่พาดผ่านแม่น้ำอานีเอเน ที่ประจบกันกับแม่น้ำไทเบอร์ บริเวณทางตอนเหนือของศูนย์กลางประวัติศาสตร์ แม้ว่าใจกลางเมืองจะอยู่ห่างจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนประมาณ 24 กิโลเมตร แต่อาณาเขตของเมืองก็ขยายออกไปจนถึงชายฝั่ง พื้นที่ตอนกลางของกรุงโรมมีระดับความสูงที่แตกต่างกัน ตั้งแต่ 13 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล ไปจนถึง 139 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล เขตการปกครองส่วนท้องถิ่นของกรุงโรม มีพื้นที่ประมาณ 1,285 ตารางกิโลเมตร ซึ่งมีพื้นที่สีเขียวอยู่หลายแห่ง ประชากรเกือบทั้งหมดของกรุงโรมพูดภาษาโรมาเนสโก ซึ่งเป็นสำเนียงถิ่นของภาษาอิตาเลียน ในชีวิตประจำวันในสถานการณ์ที่ไม่เป็นทางการ เชื่อกันว่าทุกคนสามารถพูดภาษาอิตาเลียนมาตรฐานที่ใช้ในสถานการณ์ที่เป็นทางการได้มากขึ้น ซึ่งที่มาของชื่อกรุงโรมนั้น ซึ่งมีหลากหลายข้อสันนิษฐานมากมาย แต่ผมจะยกตัวอย่างมาแค่ เพราะมันเยอะพอสมควรเลยแหละ โดยสันนิษฐานแรกมาจากคำว่าโรมิลุส ซึ่งเป็นบุตรของอัสกานิอุสเป็นผู้ก่อตั้งเมือง อีกข้อสันนิษฐานหนึ่งมาจากคำว่าโรมอนหรือโรเมน ชื่อในสมัยโบราณของแม่น้ำไทเบอร์ โรมเป็นเมืองหลวงของอิตาลี และเป็นที่ตั้งของทำเนียบรัฐบาลอิตาลี ทั้งที่พำนักของประธานาธิบดีของอิตาลี และนายกรัฐมนตรีของอิตาลี อาคารรัฐสภาของอิตาลี และศาลรัฐธรรมนูญของอิตาลี ล้วนตั้งแต่อยู่ในศูนย์กลางของทางประวัติศาสตร์ ที่ทำการกระทรวงต่างๆ ก็กระจายอยู่ทั่วเมือง รวมถึงกระทรวงการต่างประเทศที่ตั้งอยู่ในปลาโซเดล่าฟาเนซินาใกล้กับสนามกีฬาโอลิมปิก ในปี 2007 กรุงโรมเป็นเมืองที่มีผู้มาเยือนมากที่สุดเป็นอันดับที่ 11 ของโลก มากเป็นอันดับ 3 ของสหภาพยุโรป และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นิยมมากที่สุดของอิตาลี ศูนย์กลางทางประวัติศาสตร์ใจกลางเมือง ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกโลก นอกจากนี้ อนุสรณ์สถาน และพิพิธภัณฑ์ อย่างพิพิธภัณฑ์วาติกัน และโคลอสเซียม ยังจัดอยู่ในแหล่งการท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวมากที่สุด 50 อันดับแรกของโลก ซึ่งในกรุงโรมนั้นมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ตั้งแต่ประวัติศาสตร์ downtown ร้านอาหาร มีมากมายเลยแหละ เป็นยังไงกันบ้างกับเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับกรุงโรม หากผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาตัวไปก่อนแล้วนะครับ ไปเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน Let's get it.